สวัสดีครับ สวัสดี สายๆหน่อยวันอาทิตย์นะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ เปิดคลิปมาด้วยนี่ฮะ สองฉากที่แตกต่างครับ บอกรักกันคนละสายครับ อีกฝั่งนี้เลียให้กันนะครับ ปลาทูนะครับกับเบลล่านะครับ สวัสดีแม่น้องด้วย สบายดีนะครับทั้งสองตัว แล้วก็นู่นฮะทางนู้น <laughs> บอกรักกันอีกแบบนึงนะครับ ภาษาเด็กๆนะครับ งับกันเล่นกันอยู่นะครับ <laughs> คู่นี้พอปล่อยมานี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันยังเล่นกันอยู่ฮะ เล่นกันจนเหนื่อยครับเพิ่งหยุดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องมีสลับปล่อยนะครับ อย่างที่บอกเพราะว่าเนื่องจากยังเป็นหนุ่มสาววัยรุ่นนะครับ ก็เลยจะไม่ได้ปล่อยรวมนะครับ ก็เฉพาะตอนเวลาที่มีคนอยู่นะครับ แต่ว่าเวลาปล่อยก็จะมีสลับนะครับ ครึ่งหนึ่งเป็นของภูผา ครึ่งหนึ่งเป็นของมารวยนะครับ <laughs> เรียกอยู่สักพักมีเงี้ยวกันฮะ อ่ะ ต่อไปครับ มารวยภูผาสบายดีนะครับ แล้วก็ นั่นนะครับ แทมมี่ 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 นะฮะ แทมมี่ แม่ เอ่อ แมวในอุปการะของแม่เนนะครับ สาวสวย สาวสวยเรา อืม แทมมี่ แทมมี่ อืม ส่วนตัวอื่นยังไม่ยอมออกมา แต่เมื่อเช้านี้ทานข้าวกันไปแล้วนะครับ พี่เลี้ยงเอาข้าวให้ทานเรียบร้อยนะครับ น้องทุกตัวได้ทานข้าว อืม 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 เอล เอล โอเค อ่ะ มาดูตัวอื่นกันต่อ ปึ๊บ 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 แทมมี่ แทมมี่ พี่แต้มบุญ น้องแต้มบุญยังกินอาหารไม่หมดเลย กินอาหารเปียกไปหน่อยนึง สงสัยอาหารมื้อนี้ไม่ค่อยถูกปากนะครับ ไม่ชอบอาหารรับนี้เหรอลูก อืม สวัสดีค่ะ แต้มบุญนะครับ ก็เปิดกรงให้เขาตลอดนะครับ ปกติตอน อ่า ระหว่างวันแล้วกัน เขาก็จะออกมาข้างนอกเนาะ แต้มบุญชอบนอนแต่เขาชอบ เอ่อ เรียกอะไรอะ สะดวกใจจะนอนอยู่ในกรงนะครับ แต่เวลาเขานอนมาข้างนอกเขาก็มาเดินไปด้วยนะ แล้วก็ชอบไปนอนอยู่ข้างบนนู้น แต้มบุญนี่เวลานอนเนี่ยชอบนอนที่สูง นะครับ จ๋าแทมมี่ หืม เธอ สาวสวย สาวสวย เดี๋ยว แล้วก็โจรี่ เกิดกวักทอง นี่เมื่อวานนี้ คุณแม่ อ่ะไม่ใช่กวักทอง กุชชี่ กุชชี่ sorry เอ่อ คุณแม่เชเอมาหานะครับ กวักทอง เอ้ย กุชชี่ ดูสิ พูดผิดก็เริ่มปุ๊บเลย เอ๋ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ขังเขานะครับ เปิดให้เขาอิสระอยู่แล้ว แต่ว่า เอ่อ คิดว่าจังหวะผมเปิดประตูขึ้นมา แมวเขาชอบ กระโดดเข้าไปอยู่ในกรง ก็อย่างที่บอกครับ ตามเจตนาเรานะ อยากให้กรงเนี่ยรู้สึกเป็นที่ปลอดภัย เป็นเหมือนห้องนอนของเขานะครับ เวลาเราเขามีอะไรตกใจอะไรอย่างแรกเขาจะไม่เข้ากรงก่อน เราจะไม่ต้องกวดเขามากนะครับ ก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ แต่อันนี้มาเข้ากรงเพื่อนเฉยเลย อ่ะ นอกจากกุชชี่แล้วนะครับ มีกวัก มี โจลี่อยู่ด้วยนะครับ นั่นนั่นน่าจะเข้าโจลี่หรือเปล่า โจลี่ไม่กินกันไงเนี่ย อืมพอดีวันอาทิตย์นี่รอบอาหารเปียกจะสลับนิดนึงนะครับ วันอาทิตย์นี่เด็กๆจะได้กินอาหารเปียกกันรอบเช้านะครับ แล้วก็เป็นอาหารเม็ดรอบเย็น เอ๊ะโอเคสวัสดีแม่เนด้วยสวัสดีคุณแม่ชะเอมด้วยนะครับสำหรับของกุชชี่แล้วก็แม่เนของโจลี่นะครับ อืม โอเค แต่อันบนหมด อันบนนี้น่าจะน่าจะเป็นแทมมี่กินนะครับ เอ๋จ๋าแทมมี่ อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ อีกหนึ่งตัวนะครับ เจ้าแม่ประจำบ้านเรานะครับ แม่ติ่มซำ สวัสดีค่ะ ติ่มซำนี่ก็แมวที่อยู่กับเรามานานแสนนานนะครับ เป็นแมวในอุปการะของแม่หนูนะครับ นี่เป็นโดเดียวจริงๆที่ได้อยู่ข้างนอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีสลับกับใครเลยนะครับ <laughs> โอเคก็ กินได้นะครับ แต่ก็กินเป็นอาหารเม็ดนะฮะ อย่างเดียวไม่ได้กินอาหารเปียกใดๆ เพราะว่าคุมน้ำหนักอยู่เนาะก็คงเป็นอย่างนี้ไปยาวๆ โอเค แต่ดูลมน้องสบายดีครับ มีเย็นๆนะฮะ จะมีอารมณ์เล่นกับเขาบ้าง คู่นี้ก็ยังคงซัดกันต่อไป สะดุบสะดุบสะดุบเดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้สักชั่วโมงหนึ่งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆไป ค่อยๆเก็บ ก็เมื่อคืนนี้เอ่อมารวยอยู่ข้างนอกกลางคืนนะครับ แล้วก็เก็บ ภูผา ก็เดี๋ยวก่อนผมจะไปออกจากบ้านก็จะให้ภูผาอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็จะเก็บมารวย ให้เขาเล่นกันก่อนสักพักหนึ่ง โอเค โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ โอ้โหดูปลาทูนอน ชิลมาก อืม นอนชิลชิล ดูวิวหน้าต่าง แอบ <laughs> ทำไมทำตาหลี ตาสู้แสงไม่ได้ <laughs> ปลาทูปลาทู หืม